นี่เบิ่งโตพี่น้องครับอ๋อ ร้อยตัวเกือบเต็มถุงพุ่นเด้อ มันโตใหญ่ครับมันมีไข่ละน้ำช่วงนี้สุดยอดเลยครับนี่แต่ตัวใหญ่ๆร้อยตัวร้อยยี่สิบบาทมื้อนี้ครับเขามาเอาได้ครับอยู่ตลาดลานดอกจานครับอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีอ๋อตาสวรรค์ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ที่ตลาดลานดอกจานครับอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าครับกำลังนับแมงจีรอจิปอมครับไปเดี๋ยวเลาะไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับช่วงปลายเดือนตุลาคมครับช่วงปลายฝนต้นหนาวแมงจีรอจิปอมส่งท้ายฤดูกาลครับกำลังหลายเลยช่วงเขามาอัปเดตให้เบิ่งครับว่าช่วงนี้เพิ่นขายราคาเท่าใดฮะนะแม่ค้าเพิ่นกำลังนับอยู่ทางนี้ป๊าดมาหลายแท้อลังการแมงจิโปมครับช่วงส่งท้ายฤดูกาลเด้อพี่น้องครับช่วงนี้ช่วงปลายเดือนตุลาครับสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะบางไปแล้วครับแมงจีรอจิโปมตอนนี้กำลังมาหลายเลยแม่ขายจังใดครับมื้อนี้
ร้อยตัวละยี่สิบค่ะ
ร้อยตัวร้อยยี่สิบบาทเด้อครับโอ้ออกทางนอกนำแล้วก็มีผลอยู่ข้างนี้แม่พุ่น
เลยคะ
นั่นๆๆครับนั่นๆๆข้างแอวนั่นเด้
โอ้
<laughs> โอ้
มันแดดเนี่ย
พุ่นนี่ลูกไปยำมันมาอู้พุ่นไปคุบมาให้แม่แล้วติล่ะพุ่นกำแน่นๆไหมตัวใหญ่ๆเลยครับอ้าพุ่นบรรยากาศยามเช้าๆแม่ค้าเพิ่นก็กำลังนับครับผู้ใดสนใจแมงจีรอจิโปมช่วงนี้จังก็ถือว่าน่าซื้อเด้อครับราคาก็บ่แพงนำนี่ตัวนี้เป็นโซนข้างนอกครับแม่ค้าเพิ่นก็นั่งนับนั่งขายอยู่ข้างนอกก็มีเพราะว่าช่วงมันไหลครับช่วงมันไหลมันก็จะประมาณนี้ถ้าช่วงมันน้อยมันก็จะช่วงที่ฝนตกครับสินค้าจะน้อยแรงช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวปลายฝนต้นหนาวครับแมงจีรอจิโปมนี่จะหลายแรงปะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันเลยครับพู้นพู้นล่ะเข้าไปเบิ่งในตลาดลานดอกจานมื้อนี้ผมจอดอยู่โซนนอกครับรอบนอกข้างนอก
จ้าจิโร่บ่ลูกเอาปลาบ่
โอ้ยังสดๆเลยปลาแข่ตัวนี้
ปลามาบางหันเลยแหละนี่ตัวนี้มันก็ตายบาง
ว่ากันกำลังเข้ามาแต่
ปลาแข่กับปลาอีกำ
มาแต่หัวเกียมาพุ่น
ไปกำ
ปลาอีกำมีตัวใหญ่เอาไปลาบครับ
บ้านตุข่อยโลละร้อยห้าสิบบาทผมไม่ตัวดอก
แม่นบ่ครับ
ไปกำนั่น
บ้านคอยบ่ได้แพง
อืม
ครับที่เจ้ามันแพง
เออ
เอาถุงมาใส่ที่ล่ะที่ข่อยถือไปจ้งจ้งอายสาวนี่บ่
ถุงในเด้อ
หิวหางหล่นละ
ไอ้เงินเราว่าหาถุงใส่เลยเนาะ
มันบ่มีถุงใน
เนี่ย
ว่าสิไปซอยไหนตกแกเนี่ยไปกินน้ำเรียน
มันบ่มีถุงใหญ่
กำลังมีลูกสาวลูกสาวก็เอาผัวเบิดทุกคนจังสิเฮ็ดจังไดเว้ยโอ้
เดี๋ยวการเรา
ทางนี้ก็สิแมงจีรอจิโปมครับ
ย
ยังหลานอยู่เอา
หลายอยู่เด้ตลาดลาน
สิซอยอยู่ไหน
ไม่
โอ้
ดอกจานอำเภอ
เนี่ย
ยหลานมัน
กับร้าน
เขมราฐครับ
น้อย
ซอยหัวเกียมันบ่หรือซอยอยู่แถวนี้
สิบหกปีแล้ว
โอ้สิบหกแล้วบ่
จ้า
เอากับลูกไส้ก่อนพอดีแล้วครับนะยะ
นั่นแหละเป็นดอกกันนั่นแหละ
เออ
ว่าร้านคนสิกระจอกบ่เก่งก็ได้หาเงินน่ะ มานับกิโล
ฉันจะไปกินน้ำมันนะ
มันนับกี่รอเก่ง
เอ้ย
ข้างนอกนี่ก็แมงจิรอจิโปมคือกันครับช่วงนี้กำลังหลาย
ตอนมาได้กินอยู่ดอก ตัวนี้
เอาเอา
อ๋อผลแมงจิรอจิโปมเนาะ
เอากินเนาะจอยเนาะ
แม่มื้อนี้เขาขายร้อยเท่าใดนี่แม่
เออ
ร้อยเท่าใดครับมื้อนี้
ลอยตัวลอยเช้าลูกหลานมานี่
ร้อยตัวร้อยเศร้า
มาซื้อซอยแม่
อ๋อร้อยตัวร้อยยี่สิบบาทครับ ร้านดอกจานเขมราฐบ้านเฮาแมงจิโปมเต็มตลาดเลยพุ่นนะกำลังหลาย
โอ้ ยขออีกอีจอยเบิ่งดูนี่
ไปแล้วมันก็จะไปแล้วมันเนี่ยยกย่างง่ายแล้ว
จออย่างเนาะ
มานั่งขอเงินเด้อหิบนี้เด้อ
ขอเงินไปซื้อแต่ขนม <laughs>
กูให้เช้าบาทแล้วว่าหันอันนี้สิบบาท
ไปเดี๋ยว
ไอ้เนี่ย
ก็ไปเลาะเบิ่งข้างใน อ่ะเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งข้างในครับ อู้ยพุ่นครับข้างในพุ่นละของจะหลายแฮงตอนนี้เป็นรอบนอกครับผมย่างมาโซนนอกเลาะอยู่ทางนอก โอ้ไม้ก็ติดกันออดปอดสองตัว แม่เหล็กดูดใส่กันไปเข้าไปเบิ่งข้างในครับข้างใน จะหลายแฮงจักหน่อยอยู่แมงจิรอจิโปมหมู่นี่เท่าที่ผมเบิ่งถ้าล่นออกมาข้างนอกแบบนี้แสดงว่าข้างในก็หลายเลยครับ มาอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าผมกับคนเขมราฐเนาะ บ้านเจ้าของครับ เดินทางมาประมาณยี่สิบเกือบสามสิบกิโลครับยี่สิบห้ายี่สิบหกกิโลประมาณนี้แหละ ก็มาฮอดลานดอกจานแล้วโอ้ย อลังการครับมื้อนี้แมงจิรอจิโปมครับอยู่ตลาดลานดอกจาน หลายกว่าทุกวันเลย
อุ้มมีนัดอยู่บ่อุ้ม
ป๊าดคักเนี่ยแมงจิรอครับมื้อนี้อยู่ตลาดลานดอกจานเขมราฐ หลายคักมื้อนี้ มาพี่ลูก อลังการกว่าทุกๆวัน ป๊าดแมงจิรอจิโปมมื้อนี้ หลายคักแท้ โพดโพแมนเบิดเด้อพี่น้องครับเนี่ยเต็มอยู่ มีแต่แมงจิรอจิโปมบรรยากาศยามเช้าครับ มาจะเห็นพ่อค้าแม่ค้ากำลังนับแมงจิรอจิโปมแบบนี้เนาะมื้อนี้หลายแฮง หลายคักหลายคักมื้อนี้ อลังการแท้มื้อนี้แต่ละเจ้าเพิ่นคือได้หลายแท้ ช่วงส่งท้ายฤดูกาลครับ
มาเลือกมาหาเอาพี่น้องเอ้ย
ป๊าดมื้อนี้ร้อยเท่าใดครับมื้อนี้
ลอยก็ลอยเศร้าอยู่
ยังซ้ำเก่าอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
แต่ว่ามี ราคา หลังใหม่
มีราคา <laughs> มีราคาหลังใหม่ยังอยู่ด้วยครับเดี๋ยวเอา
เอาอะไรนั่น
ร้อยต่อร้อยยี่สิบบาทครับถ้าหลาย ถ้าผู้ใดเอาหลายๆเอาไปขายต่อเดี๋ยวจะคุยหลังห่านกันอีกที่หนึ่งครับแต่ว่าหน้าร้านตอนนี้เพิ่นขายอยู่ร้อยตัวร้อยยี่สิบบาท โอ้ยมันนี่คือเขาหลายนะครับมันเนี่ย หลายกว่าทุกมื้อบ่มื้อนี้
แม่นแม่น
อ้าเถอะ
แต่ต้องไปแต่ก็สามหมื่นกว่า
โอ้ย้อนเจ้าเดียวนี่ก็สามหมื่นละ สามหมื่นกว่าครับ ห่านแม่เป็ดครับตัวเนี้ย นี่นะจิโป่มแล้วแม่ ว้ามื้อนี้หลายครับ หลายกว่าทุกวันครับมื้อนี้ครับส่งท้ายฤดูกาลครับอีกอย่างฝนบ่ตกช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวครับช่วงปลายเดือนตุลามีแต่ลมหนาว พี่น้องทางลาวเพิ่นก็จะหาสินค้าได้หลายกว่าช่วง หน้าฝนนั่นนะครับหน้าฝนสินค้าหายาก อ้าแต่สะออนพุ่นนะ มันสิรอจิโปมครับ
สี่ห้าสี่หก
สุดยอดเลยครับนี่แต่ตัวใหญ่ๆร้อยตัวร้อยยี่สิบบาทมื้อนี้ครับเขามาเอาได้ครับอยู่ตลาดลานดอกจานครับอำเภอเขมราฐอุบลราชธานี อ้าแต่สะออนครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับแม่ค้าเพิ่นกำลังนับ กำลังว่างกำลังใหญ่ถ้าลูกค้านะ ช่วงนี้แหละครับช่วงฤดูหนาวปลายฝนต้นหนาวนี่ครับแมงจิโปมมันจะ หาได้ง่ายกว่าช่วงฤดูฝนครับ ของหลายแห้งช่วงนี้ อีกอย่างมันกำลังไข่ครับกำลังแสบกำลังมันช่วงนี้ อืมคุณครับ นี่เด้นี่ เอาแล้วบัดนี้ อืม เดี๋ยวยำคุบแมงจิโปมซอยเพิ่นละ
เจ็ด สามสิบ สามสอง สามสาม
เบิ่งผมให้เบิ่งโตมันก็ครับครับ
สามหก สี่สิบสอง
แม่ค้าเพิ่นจะนับเป็นถุงละหนึ่งร้อยตัวครับ ถุงละหนึ่งร้อยตัว สุดยอดเลยบรรยากาศวันนี้ หลายอาหลีพูนพูนสุดซอยครับข้างในก็มีทุกห่านเลยครับแมงจีรอจีโปมมันเนี่ย มาแบบล้นๆคือเก่าครับมาแบบล้นหลาม ในกระสอบเนี่ยก็สอบละห้าร้อยตัวครับเพิ่นบ่ทันได้นับ เบิ่งห่านแม่ติ๋ว สวัสดีครับ มากับลูกสาวครับมื้อนี้
โอ้ว่าแม่นผู้ใดมานั่งน้ำปาก มานั่งน้ำย่อย
นางง่อยเห็นนางง่อยเห็นโอ้ยแมงจิโปมมื้อนี้ บ่บ่ได้ โพดโพครับอลังการขนาดเลย มาเดี๋ยวผมพามาเบิ่ง มีแต่ตัวใหญ่ๆไข่ๆเด้อครับช่วงนี้กำลังไข่ล่ะ ตัวแม่นี่ไข่ตัวผู้บ่มีไข่เด้อครับ แมงจีรอจิโปมแม่ค้ากำลังนับ ใครอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็มาช่วงนี้ครับช่วงนี้ล่ะปลายฝนต้นหนาวนี่ มาหลายอีหลีนี่แมงจีรอจิโปมเดี๋ยวผมพายางเลาะทั่วตลาดครับมื้อนี้ ไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่แต่ว่าหลักๆเลยจะเป็นแมงจีรอจิโปมนี่แหละครับ นี่ เบิ่งโตพี่น้องครับ อ๋อ ร้อยตัวเกือบเต็มถุงพุ่นเด้อ มันโตใหญ่ครับมันมีไข่ละน้ำช่วงนี้ บรรยากาศครับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็นับถ้าส่งลูกค้าแหน่ครับแล้วก็เอาไว้ขายหน้าร้านแหน่จั่งซี้นะ
เขียวไปเขียวก้อนเป็นยังไง
นับกันแบบใหม่ๆสดๆจั่งซี้เลย
เออ ค่ะจักมือ
ไปเดี๋ยวไปรอเบิ่งข้างในนำครับว่าเพิ่นมีหยังแหน่ช่วงนี้
แต่ว่าท่านแต่ว่าท่านสิใส่ซอยฉัน
พี่ ปาดมีแต่แมงจีรอจิโปมเต็มหานอยู่ ก็สิว่าบ่าวสัญญาคือพาเบิ่งแต่แมงจิโปมแต่ช่วงนี้ของตามฤดูกาลมันก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะมีแต่แมงจีรอจิโปม ล้นๆครับล้นๆข้างล่างก็แม่นคือกันเด้อ ปาดข้างล่างก็แม่นพี่น้องครับ นี่แต่แมงจีรอจิโปมเด้อนะใต้ห่านเพิ่นก็แม่นเบิดเลย ตัวนี้ก็จะเป็น น้องห้องน้ำอยู่พู้น ตัวนี้ก็จะเป็นบักหอยเดือครับ หอยเดือก็มีอยู่ สิพาเบิ่งว่ามีหยังแหน่ช่วงนี้ของตามฤดูกาล หนังเค็มหอยจุบ เดี๋ยวรอเบิ่งครับรอเบิ่งจักหน่อย
เกอสมัยแต่ก่อนนะใจซื้อตั้ง
มีอยู่ทางนี้ก็จะเป็นแมงแคง
เกออยู่อัน
แมงแคงนางจักจั่นแมงแคงขอแมงแคงข้าวสารครับ
แต่พุ่นใด ซื้อพันหาสมัยแต่
ตัวนี้จะเป็นปลาย้อนเด้อพี่น้องปลาย้อนแห้งปลาย้อนอบของฝากของตอนครับ
อัน
หนังเค็ม
ยายยังยายท้องยายหยังก็วันที่เกิดตะกี้
อ๋อถือมีแต่อันนี้ไหม แต่แมงจีรอจิโปม หลายแห้งสิเป็นแมงจีรอจิโปมแล้วครับช่วงนี้ ล้นห่านล้นห่าน อยู่ใต้ห่านเพิ่นก็แม่นพอ ข้างบนก็แม่นนะครับช่วงนี้ร้อยตัวตัวร้อยยี่สิบบาทครับประมาณนี้แหละ ราคาหน้าร้านครับราคาส่งมันก็จะอีกราคาหนึ่งนะ พี่
กิโลจ้า
จิโลจิโล ของเพิ่นร้อยเท่าไหร่ครับมื้อนี้
ร้อยเก้าจ้าร้อยตัว
ร้อยตัวร้อยยี่สิบบาทคือกันครับ
แกใส่แล้วร้อยสามสิบจ้า
อืม ถ้าแกะแกะใส่นี่เพิ่นก็บวกเพิ่มสิบบาทเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดขี้คร้านนะพี่น้องครับเฮาก็ให้เพิ่นแกะให้ให้แม่ค้าแกะให้ก็ได้ เพิ่นจะบวกเพิ่มอีกสิบบาทครับค่าเพิ่นแกะให้อะนะเฮาก็บ่ต้องยากเลย กลับมาฮอดบ้านก็คือเอามาขั่วมาทอดได้เลยครับ เออมีแต่แมงจีหล่อนี่ล่ะหลาย บ่ได้ไปครับเมื่อวานเนี่ย ตัวนี้เป็นหอยเดือ หลายคักบ่ให้เปลี่ยนมือกล้อง
เทื่อละเศร้าเห็นถ่ายค่ะ
<laughs> คักหลาย ตอนนี้ห่านแม่เป็ดครับที่ผมถ่ายมาจากข้างหลังพุ่นละร้อยตัวร้อยยี่สิบบาทคือกัน
แม่น
ถ้าผู้ใดสั่งหลายๆเอาไปขายได้ครับเดี๋ยวจังคุยราคากับแม่ค้าอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้เฮาอ๋อเฮาแกะขี้
ได้ขี่เพิ่นนี่เพิ่นติดใจนี่เพิ่นโทรมาอีก
อื ม นี่แหละครับห่านแม่เป็ดตลาดลานดอกจานครับ ใส่ตัวใหม่ๆสดๆเลยบ่ได้เอาตัวตายให้เด้อพี่น้องครับเพิ่นเฮ็ดตัวสดเลย รับประกันคุณภาพ โอ้มื้อนี้หลายอีหลีแมงจิโป่ม
หลายหุ่น
อืมข้างหลังก็เต็มเลย
สุดยอดมื้อนี้
เต็มพิกัดทุกห่านมื้อนี้ ไปเดี๋ยวผมพาเบิ่งจักหน่อยครับแต่ว่าก็สิเป็นจังซี่ล่ะ มีแต่แมงจีรอจิโป่มทางนี้จะเป็นปลาบึก ปลาบึกปลาตอง นี่ก็แมงจีรอจิโป่มคือกัน แมงจีรอจิโป่มปลาแม่น้ำโขงครับทางนี้พอมีอยู่ ทางนี้ก็แม่นคือกัน มีแต่แมงจีรอ กับจิโป่ม ของเพิ่นร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบจ้า
ร้อยตัวร้อยสามสิบบาทแก้ขี่นำด้วยครับพุ่นนะ อย่างไวอย่างคล่องเลย แม่ค้ามีบริการแกะใส่ให้นำครับ ผู้ใดค้านก็บอกแม่ค้าเลยให้แม่ค้าแกะให้รอแป๊บเดียวก็ได้ของแล้วครับ ทางนี้จะเป็นปลาแม่น้ำโขง ปลากดเหลืองปลากดปลาคบ
นาจ้ะเออปรากฏปรากฏโค้งจ้ะ
ปลากดแม่น้ำโขงครับงามๆเลย
ค่ะขอบคุณนะคะ เอาปลาหลบ
ปลาแม่น้ำโขงแมงจีรอจิโป่มโพดโพแมงจีรอจิโป่มครับตลาดลานดอกจานครับช่วงนี้ ก็สิเป็นนี่แหละแมงจิโป่ม เอ๊ะ ว้าตัวใหญ่ๆเต็มกะละมังเลยไหม คักขนาดเลย สินค้าลานดอกจานช่วงนี้ก็มีแต่แมงจิโป่มนี่แหละครับหลายอีหลี สุดยอดบรรยากาศครับตลาดลานดอกจานนะครับอำเภอเขมราฐอุบลราชธานี แมงจีรอจิโป่มมีตัวใหญ่งามๆเลย เขาขายเท่าใดไหมครับมัน ร้อยสิบอืมห่านนี่เพิ่นขายอยู่ร้อยตัวร้อยสิบบาทครับ เพิ่นเอามาเองเลยตัวนี้ อ๋อหลายหลายหลายพุ่นนะ แมงจีหลอแล้วก็แมงจีโปม ไปพี่น้องครับนี่ล่ะบรรยากาศตลาดลานดอกจานครับอลังการแน่ก็จะแม่นแมงจีหลอจีโปมนี่ล่ะหลายคักหลายแน่ โพดโพล้นออกไปข้างนอกพุ่นครับมื้อนี้ มันก็เป็นบางมื้อเด้อครับเป็นตามช่วงฤดูกาลของมันนี่แหละช่วงหลายก็หลายอีหลี ช่วงของบ่มีก็บ่มี เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งทางพุ่นนำ ทางพุ่นเพิ่นขายหยังบ่เนี่ย แต่ว่าส่วนหลายแล้วผมเบิ่งก็จะมีแต่แมงจีหลอจิโปมนี่แหละพี่น้องครับลานดอกจานบ้านเฮาแหม อืมของมันจะมาตามฤดูกาลอีกจักหน่อยเด้อครับช่วง นี่ล่ะสิ้นเดือนตุลาเนี่ยมันจะเป็นเขียดแล้วก็จะเป็นเห็ดบดจังซั่นล่ะ ช่วงมันจะมาก็จะแม่นประมาณนั้นครับ
ไอ้พันมาเตี้ยมานอนเอา
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งทำ
เอาเมาแซ่บนี่นะ
ข้าวหลามเพิ่นจักบาทครับเนี่ย
ข้าวหลามสามสิบบาทแต่ยังบางเดียว เอาสองถุงล่ะ
อืม
สองถุงลูกใส่เพิ่นลูก
ตัวนี้เห็ดผึ้งทำ
ใส่ลูกอ่ะใส่เทียละถุงตี
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง โอ้เก่งแต่ขายแมงจีรอจิโปม
อืม
ข้าวเมาจักบาทครับแม่ห่อจักบาท
เอาเมาห่อห้าสิบห่อสาวจ้ะ
ผมเอาอันนี้ดีกว่าเอาข้าวหลามให้ผมนะ
ข้าวหลามใหม่บ่ ข้าวหลามข้าวใหม่แม่นยังบางเดียว
ข้าวหลามข้าวใหม่แล้วบางสุดท้าย เอานี่แหละพี่น้องครับบรรยากาศตลาดลานดอกจานครับอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับลมกำลังเย็นๆว่อยๆเลย
เย็นดีสบายดี
ไปแล้วครับเดินทางกลับแล้วครับ บรรยากาศตลาดลานดอกจานวันนี้ครับมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับพี่น้องครับเพราะว่า เขามาส่องเบิ่งว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวพี่น้องทั้งลานดอกจานพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นได้สินค้าหยังมาขายนะก็ยังเป็นแมงจีรอจิโปมคือเก่าอยู่ครับช่วงนี้ครับ เสียงอาจจะบ่ค่อยมีเด้อครับแอดมินเป็นคนเสียงน้อยอยู่แล้วบาดนี้บวกกับเจ้าของ บ่ค่อยสบายครับช่วงเป็นไข้อากาศมันเปลี่ยนครับ อากาศเปลี่ยนเสียงก็จะหายไปในจักหน่อย ปกติก็ เป็นคนเสียงเบาๆอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ไป จะเดินทางกลับแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมจะเข้ามาอัปเดตให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ จักหน่อยก็จะมีพวก เป็นพวกเห็ดบด เป็นเห็ดบดเป็นเขียดอีโมนะครับไอ้ช่วง ฤดูกาลของเพิ่นเบิดหน้าแมงจีรอจิโปมนี่แหละ ช่วงนี้ก็ยังเป็นแมงจีรอจิโปมอยู่ครับ เบิดหน้าแมงจีรอจิโปมสิเป็นช่วงต้นเดือนพฤศจิกาครับหรือว่าอาจจะเป็นกลางๆเดือนพฤศจิกานี่แหละ จะเป็นพวกเขียดอีโมเป็น หอยเดือล่ะครับช่วงนั้นแล้วก็จะมีเห็ดบดป่า จากพี่น้องทั้งสปป.ลาวนะครับ โอ้ยเพิ่นขายอยู่ข้างนอกเพิ่นก็ขายดีดีผมจอดรถไว้ข้างนอกพี่นะครับ ถือว่าขายดีเด้อครับเนี่ย ลูกค้าก็จะมาจุ่มมาหุ่มมารุมอยู่ข้างนอกนำ โอ้เพิ่นได้ปลามานำบ่เนี่ย เหมือนเพิ่นมีปลามานำเลยครับ ปลาแม่น้ำโขง อืม ผมเบิ่งก่อน
เอาก็ราคาเดียวกันเนี่ยตัว
เพิ่นมีปลามานำ บางหันเพิ่นบ่มีปลา
เออแล้วแต่เขาสิให้ข่อยบ่ได้ว่าจังไดกับหมู่กับข้องกับพี่กับน้องน่ะไปเฮียน
โอ มีปลาโขง ได้ปลามานำรอบเนี่ย
แล้วแต่เขาสิสิโต
ปลาตองกายปลาขบ
เออแล้ว เออน้ำปุ่มมันให้ข่อยอยู่แล้วเลยล่ะมันสิตนศาสตร์ข่อยมันให้ข่อยอยู่
นี่ครับ
ไม่ใส่ไม่ใส่สั่นนะ
อาปุ้มเอาอยู่บ่ปลาตองนี่อาปุ้มปลาตองสองโตนี่
อืม งามๆเลย
น้ำอยู่หั่นนะเด็กอะไรมังลำไย
บ่แม่นถามอาปุ้มถามอาปุ้ม
ใหม่ๆสดๆเลยเด้อครับนี่เป็น ขึ้นมาจากน้ำโขงเลย
คอยขอถุงจะมาเที่ยวใช่ไหม
แล้วก็ถุงเราซื้อเลยแล้ว บ่เออลงมาเบิ่งลงมาเบิ่ง ปลานี่เขาเอาเบิดได้ละปลานี่ เอาไปไป
บรรยากาศตลาดลานดอกจานครับ
ใส่บุบ
แม่ค้าเพิ่นเหมาไปเบิดละ
อาติดปรากฏได้ไหม
สองร้อยสี่สิบเออสองร้อยกับสองร้อยสี่สิบเท่าพี่
โลสองเขาติดเลย โลสอง สองร้อยสี่สิบปรากฏเจ้านี่
ออนซ่อนปลาครับ ซ่อนปลาออนซ่อนแมงจีรอจิโปม
เออบ่ได้ปรากฏ
<laughs>
มันไม่เต็มแล้วว่าบ่ได้
ปลาสดๆจากแม่น้ำโขงเลยเด้อครับ ไปพี่น้องครับ เดินทางกลับละ ไปกลับบ้านพักผ่อนก่อนครับ ตอนนี้รู้สึกบ่สบายครับ อยู่ได้ด้วยยาครับ กินยา แก้ไข้ลดไข้มา สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้สวัสดีครับ